สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดังคลิปนี้เราจะมาเนี่ยเพราะว่า หัวหน้าในที่ทำงานของคุณเนี่ย หรือว่าผู้บังคับบัญชา ในที่ทำงานของคุณเขามองว่าคุณเป็นยังไง ถ้าหากมีใคร นำเรื่องราวของคุณมาเล่าให้เขาฟังนะคะ มาดูการตัดสินใจนะ เขาจะเข้าข้างคุณไหม เขาก็จะคิดยังไงกับคุณ หรือว่า สิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ย คุณเข้าใจว่าหัวหน้าของคุณมองว่าคุณเป็นยังไงนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยเนาะ เรามาดูกันสำหรับใครที่ มีเรื่องราวมีเหตุการณ์นะคะ ประมาณที่แบบ เราทำงานอยู่ดีๆเนี่ย เราไม่มั่นใจว่าหัวหน้าในที่ทำงานของเรา เป็นคนยังไงนะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขา มาราศีเมษราศีพิจิก Cancer ราศีกรกฎ ธาตุน้ำ Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Moon ราศีมีน ราศีกรกฎ จูปิเตอร์ คนเกิดวันพฤหัสนะ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม อคอเรียสราศีกุมธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แล้วก็ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและก็หัวหน้าของคุณนะมี วันที่ 17 18 23 4 9 16 3 22 24 11 13 แล้วก็ 14 นะคะ ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้ก็ได้เนาะ หรือว่านะคะอาจจะเป็นเลขรหัส นะเลขประจำตัวของเขาก็ได้ แล้วก็อักษรย่อที่จริงที่เล่นของคุณและเขานะคะ หัวหน้าของคุณมีตัว K หัวหน้าของคุณอาจจะเป็น Manager Supervisor Leader อะไรก็ได้นะคะ Q G Y H ชาวบ้าน J Q อันนี้ O <laughs> O นะคะทุกคน N B D dog P นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย เรื่องราวอาจจะเป็นพลังงานรวมนะคะ แต่เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณ ในสายตาหัวหน้าของคุณเนี่ยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง คุณทำงานยังไงนะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปรังกับนี้นะคะ หัวหน้าของคุณ หัวหน้าในที่ทำงานของคุณอาจจะเป็นบอส เป็นผู้บังคับบัญชา นะคะ เป็น leader ที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นยังไง แล้วถ้าหากมีเพื่อนๆร่วมงานนะคะ เขา เอาเรื่องราวบางอย่างของคุณเนี่ยมาพูดให้หัวหน้าฟังแล้วหัวหน้าของคุณเนี่ยจะเชื่อไหม หัวหน้าของคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาด ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับขยันทำงานด้วยนะ เป็นคนที่เรียกว่า มีความพยายามนะคะ เป็นคนที่รักความสงบ รักความสันโดษ หรือว่าสังเกตว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครเป็นพิเศษ แต่มักที่จะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือหรือว่าเสียสละ นะในเรื่องของการทำงาน นะอาจจะเหมือนกับว่าทำงานล่วงเวลาเกินเวลาหรือว่าเสียสละช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ เป็นคนที่เหมือนรับอาสาทำโน่นทำนี่นะแทนคนอื่นหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนใจเย็นด้วยนะ เป็นคนใจเย็นเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่เหมือนกับบางครั้งหัวหน้าของคุณก็อาจจะเข้าไม่ถึงตัวคุณก็ได้นะ บางทีคุณก็พูดคุยสนุกสนานร่าเริง แต่บางทีนะคะคุณก็หน้าบึ้งนะคะเหมือนมีปัญหาอะไรเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจแต่คุณก็ไม่เคยเล่า นะแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ชอบไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ไม่ชอบนินทาคนอื่น ชอบอยู่คนเดียวชอบไปไหนมาไหนคนเดียว นะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะเป็นคนอดทน เป็นคนที่เหมือนมีความรับผิดชอบ มีภาระหน้าที่ ดูแลครอบครัว นะใส่ใจเป็นคนตรงต่อเวลาด้วย เป็นคนดูเด็ดขาดจริงจังกับทุกอย่างทุกเรื่อง นะมอบหมายหน้าที่การงานอะไรให้ทำก็ทำหมดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอายุยังน้อยแต่วุฒิภาวะ ของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำ ของคุณ มีมากพอที่จะเหมือนกับ เป็นหัวหน้าคนได้เลยอะ แต่ด้วยความที่ตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่าเพิ่งมาทำงานทีหลัง หรือว่าอายุน้อยกว่าเพื่อนก็ได้การที่จะมอบตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่มันข้ามหน้าข้ามตาคนอื่น หัวหน้าของคุณค่อนข้างจะเกรงใจคนอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าแบบคุณอายุยังน้อย คุณเข้าทำงานทีหลังเนี่ย หัวหน้าของคุณก็เหมือนกับ คือมันจะต้อง มอบหมายตำแหน่งนี้ให้คนอื่นก่อนอะคนที่เขาทำงานก่อน คนที่เขาอาวุโสกว่า ส่วนนะ ตำแหน่งอื่นๆนะที่มองว่าคุณมีความสามารถเนี่ย ก็จะมอบให้คุณเป็นพิเศษอย่างเงี้ย หัวหน้าของคุณรักแล้วก็ เมตตาคุณ นะคะ อาจจะมีความที่แบบเหมือน รักชอบแบบจะเป็นชู้สาวได้เลย นะคะ ประมาณเนี้ยว่าคือสนใจคุณอ่ะก็ชอบคุณอ่ะคุณน่ารักนะคะ แต่ก็ทำอะไรเกินเลยมากกว่านี้ไม่ได้ นะ มีความที่แบบเหมือน คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนอัธยาศัยดีอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็รักก็เอ็นดูคุณนะ แต่มีบางอย่างที่ หัวหน้าของคุณอาจจะไม่เข้าใจในตัวคุณว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ว คุณมีความเครียดอะไรหรือเปล่า นะคะ คือจริงจังกับงานเกินไปหรือเปล่าในบางครั้ง นะ แต่ด้วยความที่ตัวคุณเนี่ย ยังอายุน้อย ก็เลยมองว่าคุณคงที่จะไม่มีพิษมีภัยกับใคร นะคะ ในเรื่องของการทำงานก็ดูว่าเป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนใส่ใจ รับผิดชอบ ในคำสั่ง นะ มอบหมายงาน ให้เนี่ยคือรับทำหมดทุกอย่างเลย แถมมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นอีก นะคะ คือเหมือนมีสิ่งของมีเรื่องราวดีๆนะ ก็เป็นคนที่เหมือนแบ่งปันคนอื่น เนาะ หรือว่าแบบเห็นเพื่อนลำบาก เห็นเพื่อนเหนื่อย ก็อาสาไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นให้ทุกอย่างเลย นะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจน่ารักนะคะ หัวหน้าของคุณมองคุณอย่างนี้นะ เรามาดูซิว่าถ้าหาก มีเพื่อนๆของคุณนะ สังคมที่ทำงานของคุณ มีบางคนที่แบบเขาไม่ชอบคุณเนี่ย มาเป่าหู นินทาคุณ ใส่ร้ายคุณบางเรื่อง นะคะ หัวหน้าของคุณรับรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณเนาะ เรื่องที่แบบคนอื่นชอบพูดไม่ดี นะ เรื่องราวของคุณที่แบบเป็นเรื่องไม่ดีที่คนอื่นไปเล่าให้หัวหน้าของคุณฟัง โดยที่คุณไม่รู้นะว่าคนนี้ไม่ชอบคุณ นะคะ มีคนไปเล่าไปบอก ให้หัวหน้าคุณฟัง ว่าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้ มาดูซิว่า คนคนนี้ คนที่ไม่ชอบคุณเนี่ย ไปเล่าเรื่องอะไร ของคุณนะคะ ให้หัวหน้าฟัง มาดูซิ เขา เขาไปเล่าไปพูดนะไปปรึกษาหารือ ไปรวมกลุ่มจับกลุ่มพูดเรื่องราวของคุณว่า คุณเนี่ย เป็นคนเก่งมากนะรู้ปะ คุณเป็นคนที่สามารถ ทำอาชีพเสริมหารายได้หาเงิน หรือว่าคุณ ซื้อหวยถูกหวยบ่อยนะคุณเป็นคนโชคดีเขาบอกงี้นะเพื่อนของคุณเนี่ยนะคะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดีเป็นคนดวงดี เป็นคนชอบทำบุญ ทำบุญแล้วมีโชค เหมือนเป็นลูกรักของเทวดาเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนเหล่านี้นะคะคือพูดถึงคุณว่าคุณเนี่ย เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันคนอื่นแล้วก็เป็นคนโชคดีมีน้ำจิตน้ำใจ ถูกหวยรวยเบอร์มาก็ซื้อขนมมาแบ่งเพื่อน นะคะ จริงๆแล้ว คุณเหมือนกับ ไม่เหมือนพวกเขาอ่ะเขามองว่าคุณไม่เหมือนพวกเขา ตรงที่แบบ ไม่ค่อยจับกลุ่มนินทาคนอื่นเท่าไหร่นะคะ คือแบบไม่ค่อยจะ สุงสิงกับใครไม่ค่อยที่จะนินทาใครไม่ค่อยที่จะพูดเรื่องราวของตัวเองให้ฟัง วันดีคืนดีมีโชคลาภถูกหวยเนี่ย ถึงซื้อขนมมาฝากประมาณนี้นะคะ อันนี้คือนินทาดีเนาะ ก็มีการพูดในกลุ่มสังคมของเขาเนี่ยแหละนะคะกลุ่มเพื่อนของเขา พูดว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดีชอบทำบุญ ซื้อหวย รวยตลอดเลยแล้วก็ซื้อขนมมาฝาก แล้วก็มีอยู่คนหนึ่ง เขาอาจจะมีความที่แบบไม่ชอบคุณ เขาบอกว่าคุณเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ ทำอะไรที่มันแตกต่างจากพวกเขาอ่ะ คือถ้าแบบไปบอกไปสั่ง ให้คุณทำนั่นทำนี่เหมือนจะออกคำสั่งกับคุณเนี่ยคุณจะไม่ทำนะ คุณไม่ชอบให้ใครไปสั่งคุณ ถ้าใครไปสั่งไปบอกคุณเนี่ยคุณแบบคุณจะเฉยเลย คุณจะไม่ทำหรือว่าไม่ช่วยเลย หรือว่าไปขอความช่วยเหลือคุณไปยืมเงินคุณอะไรเงี้ยคุณจะไม่ช่วยหรอก เพราะคุณไม่ชอบสุงสิงกับใคร คุณไม่ชอบ คนที่แบบ วุ่นวายเรื่องราวของคุณประมาณเนี้ยถ้าแบบคุณอยากให้คุณก็ให้ คุณดูรวย คุณดูเหมือนมีเงินอะแต่พอเหมือนไปขอยืมเงินแล้ว คุณกลับไม่ช่วยเหลือใครเลย เขาบอกงี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ ขอยืมเงินจากคุณก็ได้นะ แต่คุณไม่ช่วยอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าคุณคงไม่ชอบเขาละมั้ง คุณคงเกลียดเขาแหละนะคะ เขาไปพูดแบบเนี้ย ว่าการที่คุณไม่ช่วยเขา ไม่ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงิน คุณคงจะเกลียดเขามั้ง แล้วก็มี อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาประมาณที่แบบ เหมือนรู้ว่าคุณเป็นคนที่ ทำงานหลายอย่าง ทำอาชีพเสริมด้วย เพราะว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลมีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วคุณไม่มีเวลาว่างอ่ะ คุณไม่มีเวลาว่างพอที่จะเหมือนกับ เวลาเขาชวนไปเที่ยว ไปกิน ไปดื่ม ไปสังสรรค์อะไรเงี้ย คุณไม่ค่อยไป คุณปฏิเสธ ไม่รู้คุณคิดกับเขายังไงอ่ะ ประมาณเนี้ยว่า คือคุณเหมือนเป็นคน เหมือนมีค่าใช้จ่ายเยอะ เหมือนประหยัดเงิน เหมือนมีรายได้เยอะนะ แต่ทำไมถึง ไม่ค่อยที่จะซื้อความสุขใส่ตัวเองเลย ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับ ไปกินไปเที่ยว ไปหาความสุขให้กับตัวเองเลยประมาณเนี้ย คือ ภาระหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย คือทำงานเยอะแหละ เหมือนจะมีเงินเยอะ แต่พอชวนไปกินไปเที่ยวอย่างเงี้ย คุณไม่ไป คุณปฏิเสธเขา นะคะ คือคุณเหมือนกับว่า เสร็จจากงานเลิกงานเสร็จคุณก็กลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เหมือนกับมีความที่เหมือนอยากจะชวนคุณไปเที่ยวไปสังสรรค์ นะคะ ไปสังคมอะไรเงี้ย แต่คุณก็ปฏิเสธตลอดนะคะ คนคนนี้เขาบอก เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ชอบเข้าสังคม เหมือนคุณไม่ไว้ใจใครเลยอ่ะ คุณไม่สนิทกับใครเลย คุณไม่คุยกับใครเลย คุณจะคุย หรือว่าจะสนิทสนม กับบางคนเท่านั้น ที่คุณคุยปรึกษาในเรื่องของการทำงาน คุณจะคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย คุณจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาคุยกับคนอื่น เหมือนคุณแบบ เคย คุยเรื่องส่วนตัวหรือว่า เคยสนิท เคยมีเพื่อน แล้วคุณไม่ไว้ใจอ่ะ ประมาณที่แบบ พอคุณมีเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนสนิทเนี่ย เพื่อนๆมักที่จะมาหวังผลประโยชน์จากคุณ คุณก็เลยเหมือนกับว่า เลือกที่จะไม่สนิทกับใคร เลือกที่จะไม่คุยกับใคร เลือกที่จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว ให้ใครฟัง แล้วก็เหมือนเลือกที่จะไม่มีเพื่อนด้วย แต่ว่าเวลาทำงานคือแบบ เหมือนเป็นคนใส่ใจในการทำงานนะคะ เรามาดูซิว่า มีคนเอาเรื่องราวของคุณ นะไปคุยให้หัวหน้าของคุณฟัง เขาคุยเรื่องอะไรบ้าง เขาบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะ เป็นคนที่เหมือนกับ คือ ตอนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ย เป็นคนที่เหมือนไม่คุยกับใคร เป็นคนที่มีเซฟโซน เป็นคนที่ไม่เปิดเผย เป็นคนที่ดูลึกลับอ่ะ เป็นคนที่ปิดบัง เรื่องราวส่วนตัว คือไม่รู้ทำอะไรอ่ะ วันวันหนึ่งอ่ะ จับแต่โทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่แรกที่คุณไปทำงานเนี่ย เพื่อนๆเขาก็สังเกต เห็นว่าคุณแบบคือไปไหนมาไหนคนเดียว ทำอะไรก็ทำคนเดียว ไม่มีใครรู้เรื่องราวส่วนตัวของคุณเลย นะคะ เขาไปเล่าให้หัวหน้าฟัง เหมือนคุณปิดบังอะไรบางอย่าง เหมือนคุณไม่เปิดใจ เหมือนคุณไม่อยากจะคบใคร เหมือนคุณกลัวว่า คนอื่นเขาจะรู้เรื่องราวความลับอะไรบางอย่างของคุณประมาณเนี้ย ดูคุณลึกลับอ่ะ ดูคุณซุ่มทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย คือมันทำให้คุณ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวย แล้วก็มีเงิน คุณอาจจะแอบทำอาชีพเสริมที่เป็นงานโซเชียล ก็ได้ นะคะ แล้วพวกเขาก็พยายามที่จะสังเกตดู ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้คุณมีชื่อเสียง มันทำให้คุณร่ำรวยจริงหรือเปล่านะคะ ครั้งแรกเนี่ย เหมือน เขาเล่าเรื่องราวของคุณนะว่าคุณทำอาชีพเสริม คือชอบ อยู่คนเดียว ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนโชคดีอ่ะ เป็นคนได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสำเร็จ เวลาที่คุณมีโชคลาภ คุณก็มักที่จะซื้อข้าวของ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น แม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณก็ยังมาบอกเลย คุณมาบอกมาเล่า ว่างานที่คุณทำอาชีพเสริมที่คุณทำเนี่ย สร้างรายได้ให้กับคุณ คืออยากจะให้เพื่อนๆแบบประมาณศึกษาหาความรู้ แล้วก็ทำเหมือนคุณประมาณเนี้ยจะได้มีรายได้ นะ ดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่น แล้วเขาก็ไปพูดกับหัวหน้าของคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟ ในเรื่องของความรู้สึก คุณ เคยผ่านชีวิตรักที่มันไม่สมหวังมา คุณเหมือนเคยมีความรักนะ คุณเหมือนเคยเปิดใจ เหมือนเคยแต่งงาน เคยมีครอบครัว เคยมีความรัก แต่ความรักมันไม่สมหวัง แล้วคุณก็เลิกกับแฟนของคุณมาแล้วด้วย คุณก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คุณเป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสด แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ย คือ เปิดใจหรือเปล่า มีคนคุยหรือยัง แต่งงานใหม่หรือยัง แต่เขาก็บอกหัวหน้าของคุณ เขาบอกว่าคุณเนี่ย เลือกที่จะ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ภรรยาของคุณ แฟนของคุณ สามีของคุณไม่ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินเลย จึงทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ ต้องทำงานหาเงิน เลี้ยงดูครอบครัว ถ้ามีลูกติด คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับรับผิดชอบทุกอย่างในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ คือไม่ได้จดทะเบียนสมรส ไม่ได้มีการแต่งงานใดๆ ก็เลยเรียกร้องสิทธิ ให้กับลูกไม่ได้ คุณจึงเป็นคนขยัน คุณก็เลยเป็นคนที่เหมือน ทำได้หลายอย่าง คืออาจจะ เรียนจบมาอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มาทำอาชีพเสริมอีกหลายๆอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเหมือน มีเงินมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ดูแลลูกดูแลครอบครัว ก็เลยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบเหมือนกลัวสังคม กลัวความรัก ไม่เปิดใจให้ใคร แล้วก็เหมือนกับ ต้องรับผิดชอบ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวต้องทำหลายอย่าง ดูแลตัวเอง แล้วก็ปิดใจ ไม่เปิดใจให้ใคร ไม่กล้ารักใคร นะคะ ประมาณนี้ แม้กระทั่งเพื่อนสนิท สังคมเพื่อน คุณก็เหมือนกับ เหมือนเคยเจ็บปวด กับสังคมเพื่อนหรือว่า เพื่อนที่เหมือนกับว่า ดูถูกคุณอะไรเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะไม่คบใคร เป็นเพื่อน เรามาดูซิว่า หัวหน้าของคุณนะคะ เมื่อเขารับรู้เรื่องราวของคุณแล้ว เขา คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานเนี่ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะ เขาบอกว่า หัวหน้าของคุณเขาบอกว่า เขาไม่อยากจะยุ่งเรื่องของคุณหรอก คือคุณก็มีความรับผิดชอบ ในตัวเองอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนอยู่แล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของ การเงิน การงานต่างๆ คุณประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ คุณดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อ่ะ คุณ สร้าง ฐานะ คุณสร้างรายได้ให้กับตัวเองมั่นคง หัวหน้าของคุณเชื่อว่าตัวคุณเนี่ยคือแบบเหมือนเป็นคนคิดดีทำดีอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับไม่มีพิษไม่มีภัยกับคนอื่น ถ้าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย ปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ปัญหา รายได้อะไรต่างๆ หัวหน้าของคุณบอกว่าคือคุณสามารถเอาตัวรอดได้ ไม่อยากจะยุ่ง เรื่องครอบครัวของคุณหัวหน้าก็ไม่อยากจะยุ่ง หัวหน้าเข้าใจคุณนะคะว่า คนที่ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมาย คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านความรัก จะเป็นคนที่อดทน มีความขยัน นะ เป็นคนดี ถ้าแบบหัวหน้าของคุณมีความรักมีความเอ็นดูต่อคุณเนี่ย คือมันเหมือนกับ จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจอ่ะ จะไม่กล้าที่จะเหมือนกับว่า รักหรือว่าชอบคุณ แบบชู้สาวได้เลย จะหักห้ามใจ ถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วคุณเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้าหัวหน้าของคุณเป็นผู้หญิงคือ เขาจะให้คำปรึกษาคุณ จะช่วยเหลือคุณ จะหารายได้เสริมให้กับคุณอีก หรือว่าถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆ ในเรื่องของการลงทุนอะไร ก็จะให้คำปรึกษาคุณ เขาเข้าใจ ว่าการที่คุณเป็นแบบนี้ การที่คุณเหมือนกับ ไม่สนใจคนอื่น การที่คุณเหมือน พยายามที่จะไม่ เล่าเรื่องราวของตัวเอง หรือว่าไม่อยากจะให้ใครคนอื่นมายุ่งเรื่องราวของคุณเนี่ยก็เพราะว่าคุณสามารถที่จะ รับผิดชอบเรื่องราวของตัวเองได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ นะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต หรือว่าอาจที่จะมีความรักดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตแน่ๆ นะคะ เชื่อว่าคุณไม่จนตรอกแน่ๆนะ คนเก่งคนขยันอย่างคุณเนี่ย คนที่มีความอดทนอย่างคุณเนี่ยนะ คนที่แบบเหมือน เป็นคนใฝ่ดี เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนอ่ะ เป็นคนรักดีอ่ะนะ เป็นคนคิดดี เป็นคนที่เหมือนกับว่า ดีต่อเพื่อนๆสังคมรอบข้างนะคะ คือถ้าแบบคุณทำผิดอะไรมา หัวหน้าของคุณก็อาจจะเลือกที่จะเข้าข้างคุณ นะ จะไม่เข้าข้างอีกคนหนึ่ง เพราะว่า เหมือน รู้แล้วก็เข้าใจว่า อย่างคุณเนี่ยคือแบบคงจะไม่คิดที่จะทำร้ายใคร นะ ประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะเลือกที่จะรักคุณแล้วก็เชื่อคุณ นะคะ ถ้ามีใครมาใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ย หัวหน้าของคุณจะเหมือนเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเลย เนาะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบหัวหน้าเข้าข้างคุณแล้วคุณจะทำผิดไม่ได้นะ เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ